สวัสดีค่ะ ตะวันนะคะ เช่นเคยค่ะ เข้าสวนเก็บผักนะคะ ก็ช่วงนี้มะเขือก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นชุดเอ่อ เกือบจะชุดสุดท้ายนะคะ เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนวันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็อากาศก็จะลดเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบหก องศา แล้วก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็มะเขือเนี่ยก็เริ่มไม่ให้น้ำแล้วนะคะ เขาจะได้สุกทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้าเกิด เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนี่ยคือที่เนี่ยหมอกจะแรงมากค่ะ เป็นเดือนสองเดือนเลย มะเขือเทศก็จะเกิด คล้ายๆมันเป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่ามันได้น้ำค้างมากไปนะคะ ผิวเขาจะผิวเขาจะเสียแล้วก็ เน่าค่ะ ก็ไงเราก็ตอนนี้เราก็ต้องเร่งให้เขาสุกก่อนที่จะจะหนาวนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บ มะเขือค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเอาไปทำอาหารให้คนงานนะคะ วันนี้วันเสาร์คนงานจะเยอะ เพราะว่าแฟนแล้วก็ เอ่อ เพื่อนของเพื่อนก็จะมาช่วยกันช่วยกันฉาบปูนนะนะคะ ก็เลยว่ากะว่าจะเก็บผักเยอะหน่อยวันนี้เอาไปทำอาหารให้ ให้ให้พวกพวกเข้าทานนะคะ ไงก็ไปเก็บผักกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟักทองก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ขวนเขา ขวนเขาแห้งดีอะค่ะ แล้วค่อยเก็บ นี่ก็เกือบได้แล้วนะคะเนี่ย เกือบจะได้เก็บละ เนี่ยค่ะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวรอเขาสุก เยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บเอาไปทำแยมค่ะ ทำไว้สักกระปุกสองกระปุกนะคะ ไว้ทานกับ ขนมปัง ปิ้ง ไม่ทราบว่าเป็นพริกพันธุ์อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ อ้วนๆ เผ็ดนะคะ ส่วนตัวแล้ว คิดว่าเผ็ดค่ะ <laughs> แฟนก็ว่าเผ็ดค่ะ กะเพราค่ะ ปลูกไว้ หนึ่งแถวค่ะ แล้วก็ มีในกระบะ แล้วก็ในกระถางนะคะ พยเก็บไปสามรอบแล้วค่ะ รอยเหี้ยนแต่ละรอบ <laughs> ก็พอได้อยู่นะคะ สามรอบ ทานอยู่คนเดียวค่ะ ส่วนพริกก็ เริ่มแดงนะคะ ให้น้ำน้อยลง เขาจะได้แดงเร็วค่ะ ดีเลยค่ะ ได้ ได้เป็นพริกน้ำค้างนะคะ ช่วงนี้น้ำค้างแรงค่ะ ตอนกลางคืน วันนี้เราก็จะ เก็บมะเขือ มันแดงอีกแล้วนะคะ เก็บมะเขืออีกรอบหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย ร่วง <laughs> ไปค่ะ เก็บมะเขือกัน ตัวป่วน ทำอะไร หืม มะเขือเชอรี่นะคะ พันธุ์นี้ หวานมากค่ะ นะคะ หวาน หวานจริงๆค่ะพันธุ์นี้ แบบทานเป็นผลไม้ได้เลยค่ะ นี่คือเครื่องจักรนะคะกำลังพ่นปูนค่ะ คนงานค่ะ <laughs> เครื่องเครื่องพ่นปูนนะคะ เจ้า <laughs> คนงานค่ะ นี่ค่ะภายภายในบ้านนะคะ เขากำลังฉาบปูนกันค่ะ เตาอบพิซซ่านะคะ พื้นที่รกนิดนึงนะคะ กวดก็ คิดว่ากะจะแล้วเสร็จ ก่อนสิ้นปีค่ะ นี่คือห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องครัวผ่านมาห้องนั่งเล่น แล้วก็ นี่ทางบันไดค่ะ ขึ้นไปชั้นสองนะคะ แต่ตอนนี้ทำชั้นแรกก่อน นี่ประตูทางเข้าค่ะ ห้องน้ำค่ะ วอลเล่ วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ คนงานมากันแล้วค่ะ ตะวันขอรีบไปทำงานก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ